เทคนิคการประกอบเครื่องของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ประกอบเครื่องบ่อยๆเนาะก็อยากจะมาแนะนำกันเฉยๆแหละว่า ถ้าเกิดมีการประประกอบเครื่องเนี่ย จุดที่ว่าเป็นจุดที่ว่ามันเป็นยางทั้งหลายแหล่เนี่ย อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ลองเอาเล็บหรือเอาอะไรก็ได้ลองจิ้มดูว่า มันมีการแข็งตัวของยางไหม ถ้าเกิดมันแข็งตัวจัดๆเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเปลี่ยนเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราไปใช้ของเก่าอยู่เนี่ย บางทีอาจจะคิดว่ามันใช้ได้แหละแต่พอเอาเข้าจริงปุ๊บมันก็เกิดการรั่วพอรั่วเสร็จปุ๊บก็ต้องรื้ออีกหนึ่งรอบนะครับ วันนี้เราก็จะมายกตัวอย่างนะครับสำหรับอ่า เรียกว่าเป็นโอลิงฝาหน้านะครับใน ดีแม็ก ตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้นะครับ อย่างของเราเองก็รั่วนะครับ ก็คิดว่ามันใช้ได้แหละพอเอาจริงมันก็เกิดการรั่วนะครับ ก็เกิดการรื้อกันอีกรอบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ นะครับให้เพื่อนๆนะครับ ลองสังเกตดูถ้าเกิดมีการแข็งก็อยากจะแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราไปเลยเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าไอโอลิงฝาหน้าของ ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า นั้นเป็นยังไงครับว่ารูปร่างรูปร่างหน้าตามันเป็นยังไงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับผม นี่ก็คือประเก็นฝาหน้านะครับ ถ้าในภาษา อ่าอะไรนะครับ มันจะเรียกว่าประเก็นฝาหน้านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามองเนี่ย มันก็คือเป็นโอลิงฝาหน้า เราจะเรียกอย่างนี้ก็ได้อีกเหมือนก็ได้อีกเหมือนกันนะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ทีนี้จุดสังเกตว่าว่าอ่าถ้ายังไงเราถึงจะต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ ก็ไม่ได้ยากเหมือนเดิมนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองนะครับ จับดูนะครับ แล้วก็เอามือลองจิกดูนะครับ ถ้าเกิดมันยังนิ่มๆอยู่เนี่ยก็ใช้ได้ นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดมันแข็งๆเนี่ยมันในความรู้สึกอ่ะถ้าเรามือจิกดูปุ๊บถ้าเกิดมันแข็งเนี่ยเราก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับ เมื่อมีการ รื้อทุกครั้งก็อาจจะสังเกตดูเนาะถ้ามันมีอาการแข็งๆก็อาจจะเปลี่ยนเลยเพราะว่าเส้นหนึ่งมันก็ อ่าไม่ได้แพงมากมายนะครับ และทีนี้จะแนะนำว่าอย่างนี้นะครับ สมควรจะต้องใช้เป็นของแท้เนาะก็อย่างที่บอกเลยนะครับ ของแท้ มันไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ นี่ดูเบอร์ไปนะครับเผื่อใครที่อยากจะรู้เบอร์นะก็เอาเบอร์ไปดูตามร้านอะไรได้เลยนะครับ นี่นะฮะ เป็นประเก็นฝาหน้านะครับ หรือโอลิงฝาหน้านะครับ แล้วแต่คนจะเรียกแบบที่ผมบอกเนาะก็เอามาฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะรู้ เกี่ยวกับอะไรตัวไหนก็สามารถทักเข้ามาถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆไว้สำหรับพวกเพื่อนๆพี่ๆหรือใครก็ได้ที่ประกอบเครื่องบ่อยๆนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมประเก็นฝาหน้า ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า ครับผม